แวะซื้อกาแฟนะคะ แวะกินกาแฟริมโขง เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง อันนี้ในร้านจ้า อันนี้ในร้าน อันนี้ริมโขงเด้อ บรรยากาศดีมาก ลมเย็นวอยๆ ลมเย็นสบาย
เป็นจั่งใด วิว
วิวสวยค่ะ
ใช่
สวยมาก
ถ้ามาเช้าๆ หน่อยนะ สวยกว่านี้อีก
นี่แดดนี่
เนี่ย เขาเจ้ามีแบบว่ากั้นตลิ่งยาวไปหมดเลย
สวย
ขนาดโซนนี้บ่มีบ้านคนเนี่ย บรรยากาศดีมาก
แม่น สวยค่ะ บรรยากาศสวยมาก เห็นไหม เกาะกลางน้ำอยู่ตรงนู้น สวยงามอลังการ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ บ่